ครับสวัสดี FC หมอลำเป็นลำเพื่อนครับผม มื้อนี้ก็มาฮอดจอดถึงแล้วครับผมนี่เวทีเฮาก็กำลัง ขึ้นไฟนะครับ ปวดยางถ่ายคลิปแซวอยู่ครับพี่น้อง ทั้งไอแอดทั้งแซกกี้ครับน้องโอเอกับสายฟ้าครับนี่ ทีมงานเพิ่นก็กำลังนะครับ เอา คานไฟขึ้นนะครับผม คานไฟป้ายเพชรลำเพลินนะครับผมณตอนนี้นะครับ มาหอดจอดถึงแล้วครับจากบ้านมาครับ ออกจากบ้านมา114 กิโลครับผมมา ก็บ่ถือว่าไกลปานใดครับเพราะว่าขี่รถมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว รถก็บ่ได้ติดปานใดครับหรือว่าผมหลับนำทางก็บ่จักแต่ว่าผมว่ามันบ่ได้ติด นะครับผมเพราะว่าผมมาฮอดไวแรง ไปหาไอ้แอดนะครับ มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ โอ้ทางผมมีรถแห่ครับผมพี่น้อง
ออกมาเป็นพออยู่สนาม เป็นทหาร
สวัสดีครับ ครับผมพอเป็น FC นะครับ
พอดีด้วยตรงช่องตะอูน่ะเคยไปบ่ ตะอูเก้าละไข่นะอยู่ขอนบนช่องตะอูน่ะ
อ๋อ
อยู่บนทะเลอ่ะ
ครับ
ที่เขาขามไปกินอาหารกินสัตว์ป่าอย่างน่ะไปซื้อของอ่ะ
อ๋อครับครับ ครับครับครับ
บุตริกอันนี้มันน่าจะรวย
ครับ
เลยไปประมาณ50 โล
โอ้ก็บ่ไกลปานใดเนาะครับ เอ้าสวัสดีครับพี่น้อง
ใช่ใกล้ครับเนาะ
เอาบ่หวัดดีแต่ตอนก็จ้อแล้ว
มีอาหารป่า คนบ้านเฮานี่ลงไปกินอาหารป่าอยู่หั่น ไปเบิ่งสาวลาว แต่ไปเสียเงินเล็กน้อยหมด
<laughs>
เงินผู้เฒ่าไปอยู่หั่นหมด คนลาว13 ปีได้เงินผู้เฒ่า เอา เงินผู้เฒ่าเฮาไปให้มันเนี่ย
โอ้
มันมานั่งดิ่งน้ำเด้นั่งกินเบียร์
โอ้
เขาเลยว่าเมืองลาว13 ปีได้เงินผู้เฒ่า
โอ้
แต่บ้านเฮาต้อง60
แล้วนะครับผมตอนนี้
โอ้ยไปมาดอกว่า
ถ้านี่ก็เป็นกองจับฉลากพี่
สองสามมื้อ
เอาไปจับฉลากว่ามีหอนหมูหน่อยไหม
เริ่มว่าขึ้น
เออ นั่น
มีงัวตัวหนึ่งหมูสามตัวมันได้หางบัตร
ไปจับฉลากวะ
หางบัตรมีงัวมีหมู
เดี๋ยวพ่อไปเบิ่ง พี่น้องครับมีจับฉลากมีหอดงัวมีหอดหมูหน่อยนะครับหมูหน่อยเพิ่นเอามาไว้แล้ว นะครับบัตรละ20 บาท เท่านั้น ว่าจะเสี่ยงดวงอยู่จักใบเพื่อมันได้นะครับ นี่นะครับเวทีเฮาก็เกือบ100%แล้วครับผมณตอนนี้ บ่แม่นออกไปหลายรายการแล้วบ่จังหมูจังอิหยังนะครับ เสียงดวงบ่พี่ พูดไหม
ว่าสิไปเอาหมูมาเลย
นี่ดิมาเบิ่งนี่เธอแรกก็ว่าจะไก่ เขาไก่มานี่บ่นี่รางวัลเขาหมู
ว้ายหมูน้อย
หมูมันบ่น้อยเด้นี่ มันใหญ่เติบเด้นี่ แม่น
เอาหมูตัวนี้
หมู
ได้ ได้เกี่ยวไปไหน หมูป่าบอก
โอ้
ว่าใช่บ่งัว งัวตัวหนึ่ง
บุญครับบุญ
จับ
ทางบ้านนะครับผม
อ๋อขันปีใหม่พอดีตัว
เงินยังจะบาทเนาะ จับกันเนาะ
เงินสดบ่มีไหมพี่ เดี๋ยวว่าสิขอแลกเงินนำเลาอยู่แล้วสิให้บ่วะ
บัตรจะบาทไหม บัตรจะบาทครับ
บัตรละ20 บาท นะครับผม เอาแล้วครับ เสี่ยงดวงดู
เสียหมูพ่อ ไอ้ยังไงบัตร
เรื่องไหม
เอาก็สิเอาตัวเพื่อมันได้หมู เอาหมูแล้วงัวมันเอาเมื่อยากไอ้ แล้วครับจังหวะนี้ครับคุณแอดดี้ครับ
ได้ยังเนาะได้ยังเนาะ
มาบ่มีบ่เนาะ <laughs> มาลุ้นนำกันครับผม
ลุ้นไหมคะ
งัวใช้ยัง
รุ่นแม่รุ่นแม่
งัวใช้ยังเนี่ย
เอาไปนะ
ได้แต่หมูค่ะ
ใช้แต่หมูงัวมันใช้
นะครับเออปึ๊บ
จังว่ามีงัว
ยังคืออาปากสั่น
โอ้ย
โอ้ยใจเรางัวหางบัตร งัวมีหางบัตร
เอาอีนี่แม่ ช่วงกูแล้ว ได้เลขหนึ่งพอนะครับ
หางบัตร อันนี้
ได้น้ำลง ได้น้ำลงมาเดี๋ยวเอาอีกเจ้าบาท
มาที่เนี่ยหมูก็งัวมันอยู่ประกาศเนี่ยหางบัตรตัวนั้น
เดี๋ยวอยู่เจ้าเดี๋ยว
ไปซื้อบัตรหมูกับงัว
โอ้ยได้อีหยังนี่ น้ำหยังนี่ น้ำหยังนี่ครับ
เบอร์สี่
หมายเลข 4
น้ำ
ได้น้ำส้ม นี่ครับหลายอย่างครับหลายแนวอุ้ยเมียดเงินตัว พุ่น เห็นอยู่บ่ จับฉลากอีหลีเหรอตัวนี้ เอาดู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 
ได้หยังเนาะบัดเนาะ
เอาดูเอาดู
เอ้า
เบอร์หนึ่ง
ได้แต่เลขหนึ่งว่ะ มื้อแลงเราเจ้าสิได้หมูมื้อแลงนี่
ฮะ
มื้อแลงเจ้าสิได้หมู
บ่แรงติ
หมูนี่เลขใดครับ
หนึ่งได้แต่หนึ่ง
บ่หมูไหม
หมูว่าเลขสี่บ่เลขใด
หมูเลขใดครับ
มื้อแลง
หมูนี่เลขใดครับ
บ่ฮู้ค่ะแต่ว่าออกไปแล้วสองตัว
โอ้
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วสองตัว
เอา เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิประกาศมื้อแลงครับ
อันนั้นวัว
อันงัว
ง่วงง่วงง่วง
เอาหมูเรียกใจบัดนี่
อันเพิ่นจับไปเบิ่งนั่นเพิ่นจับไปเหมือนจะออกไปสองตัวแล้ว ในเซียมซีก็มีค่ะ
เอามาเลยเพิ่นบ่ได้เขียนให้เอาเขียนชื่อใส่ โอ้บัตรของงานนั่นบ่ หาบัตรของงานนั่นบ่ครับ
ค่ะทางบัตร
ต้องตู้เรียนหน่อยไหม เอาผู้ตีเลขโอ้เลขตองหนึ่งเนาะ
มันอยู่ไหใดวะ อยู่ไหใดน้อ
โซกว่าปานไหนวะ โซกว่าปานไหนวะ ได้แต่น้ำ
แต่เราไม่กินแค่แห้ง
อุ้ย อุ้ยคือวางสั่น อุ้ย
เขาบ่ต้องจับแล้วปะเขาโจมไปเลย
ฮะ
โจมไปเลยปะ
โจมหมูไปเลย
เออเพิ่นบ่ฮู้ดอก
เออที่บ้านเขาละคือเอาตัวหาเอ้ย
โอ้ยเพิ่นบ่ฮู้ดอก
เออ
ถ้าเพิ่นบ่เบิ่งคลิป
ไปหาเบิ่งผู้สาวเต้น
จะรอมันทาโอ้พี่น้องเอ้ย วัยรุ่นวอนวัยรุ่นนะครับ เขาเริ่มมาจับจองจีแล้วครับพี่น้องเบิ่ง เริ่มมีมาแน่แล้วครับผม นะครับนะตอนนี้ก็โอ้บรรยากาศม่วนซื่นโฮเซล นะครับ ม่วนคักม่วนแน่ครับ เอ้า อุ้ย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  อุ้ย นะครับผู้เพิ่นได้หมูครับพี่น้อง ไปแล้ว นะครับบรรยากาศครับหน้างาน มีรถแห่ด้วยครับผมพี่น้อง เครื่องดงเครื่องดื่มมีให้กับครบ นะครับ โอ้มีขนมพ่นควันครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศหน้างานครับ ณตอนนี้ครับบรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้องโอ้ ม่วนคักม่วนแน่ ก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวหยังครบลูกส่งลูกชิ้นครับผมก๋วยเตี๋ยวโอ้ยว่าสิมาชิมก๋วยเตี๋ยวเนาะ อันใด คือสู้แน่ อยากได้ไดโนเสาร์ติ โอ้ยเบิ่งแนวเพิ่นซื้อบัด มักคัก เสียงอาจสิดังนิดนึงเด้อครับผมพี่น้อง จังใดคลิปนี้ก็ฝากบรรยากาศหน้าเวทีพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับผมรอดูกันครับตอนเย็นเจอกันแน่นอนครับผมกับหมอลำเพชรลำเพลินครับอยู่หน้าจรวยครับอุบลเด้อครับพี่น้องเด้อ พุ่นห่านครับพุ่นห่าน สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อครับขอบคุณและสวัสดีครับ